ถ้าเราต้องการลดไขมันทั้งทั้งที่เราไม่สามารถที่จะทำกับข้าวกินเองได้ สิ่งแรกคือเราต้องรู้ตัวของปริมาณอาหารที่เราจะต้องทานก่อน ว่าเราต้องกินอาหารในปริมาณเท่าไหร่ เนื้อสัตว์เท่าไหร่นะครับ กินข้าวเท่าไหร่ กินไขมันเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะๆแต่ว่าเราต้องรู้ว่าเดิมทีเราเคยกินเท่าไหร่ ลองสังเกตมาไม่จำเป็นจะต้องนับพลังงานก็ได้ คือสังเกตมาว่าวันนี้ไปกินข้าวแกงมา ข้าวเนี่ยป้าให้มาจานหนึ่งกับข้าวเรากินกี่อย่างใช่ปะแล้วมื้อที่สองเรากินอะไรปริมาณเท่าไหร่ มื้อที่สามเรากินอะไร สมมติว่าเรากินสามมื้ออย่างเงี้ยถ้าเกิดเราอยากผอมลง แปลว่าเราต้องลดอาหารบางอย่างลง ในที่นี้ผมแนะนำว่าให้ลดปริมาณของไขมันลงก่อน จะง่ายกว่าก็ลดการทานของที่มันเป็นของทอด
อืม
ลดทานของที่มันเป็นของผัดที่มันมีน้ำมันฉ่ำๆลดทานอาหารที่มีรสหวานจัด เชื่อไหมผ่านไป หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ น้ำหนักเราลงแล้ว
อืม
อ่าพอทีเนี้ยเราเอาตัวของกิจกรรมทางกายเข้ามาจับ ก็คือในเรื่องของการฝึก weight training การไปเล่นกีฬา การไป cardio ต่างๆนานาหรือว่าการเดินให้มันมากขึ้น เป็นการที่ทำให้ร่างกายใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้นทำให้การลดลงของน้ำหนักตัวแล้วก็ไขมันส่วนเกินมันเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะกินผงชูรสก็ตาม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้ตัวของ calories out ก็คือกิจกรรมทางกายของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดปริมาณของพลังงานที่เรากินเข้ามาเนี่ยให้มันลดลง ถามคำว่าน้ำหนักเราจะไม่ลงเหรอวะ
อืม
จริงปะนะครับ